แย่เลยอ่ะ อย่าปาดนะ ใครปาดโดนนะครับ แม่ชีเป็นพยาน นะครับ อย่านะครับอย่านะโอ้โหอันนี้ล็อกเก็ตหน้าเดียวอันนี้สองหน้าแน่เลย ล็อกเก็ตสองหน้าแน่เลยอันเนี้ย เนี้ยสองหน้า เฮ้ยเชื่อมีคนกล้าปาดว่ะ พี่มีคนกล้าปาด ถ้าของขึ้นทำไง ก็ดีดทั้งวันไงพี่ เพื่อดีดทั้งวันนะบอกแล้วนะ1,000 ล้านบาทครับ1,000 ล้าน ปิดประมูลไปใครได้ไปยินดีด้วยปิดไป อันนี้เราเครียดมาทั้งอาทิตย์แล้วนะลูกเพจกับผมนี่เครียดมาทั้งอาทิตย์แล้ว ผ่อนคลายกันบ้างนะครับอย่าไปซีเรียสพี่ปิดประมูลไปใครได้ไปยินดีด้วย พี่ SAVAGEBOY พี่ชายอยู่ไหม1,000 ล้าน แท้ปะครับฟันกี่ซี่ ถามว่าแท้ไหม บัตรรับประกันพระแท้ครับพี่จากใจวัยรุ่นโคราชคนนี้นี่บัตรรับประกันพระแท้ครับพี่ บัตรรับประกันพระแท้พี่ชาย นะครับนะพระพร้อมบัตรครับ พระพร้อมบัตรครับพี่มีบัตร